สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มนักเรียนดีมีวินัย
เราจะพาทุกท่านไปชมการดำเนินงาน
โครงงานเงียบๆหน่อย ค่อยๆรับประทาน จากการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนโรงเรียนสำมะค่าบวกน้อยสามัคคี ในช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน มีน้องๆบางส่วน หยอกล้อเล่นการพูดคุยเสียงดัง ไม่มีระเบียบวินัยและไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหาร ดังนั้นพวกเรากลุ่มนักเรียนดีมีวินัย จึงมีความสนใจที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวให้หมดสิ้น จึงได้จัดทำโครงงานเงียบๆหน่อยค่อยๆรับประทาน เพื่อให้น้องๆมีมารยาทในการรับประทานอาหารที่ดีต่อไปค่ะ
วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยไม่ส่งเสียงดัง ในการเตรียมความพร้อมก่อนรับประทานอาหาร
สอง เพื่อฝึกให้นักเรียนมีมารยาทในการรับประทานอาหาร
สาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนดีมีวินัยนั่งประจำโต๊ะโต๊ะละหนึ่งคน พร้อมกับสมาชิกที่นั่งรับประทานอาหารอีกหกคน โดยมีป้ายสัญลักษณ์สามป้ายได้แก่สีเขียว สีเหลือง และสีแดง นักเรียนดีมีวินัยที่นั่งประจำโต๊ะสังเกตพฤติกรรมของสมาชิกและแสดงป้ายดังนี้ ป้ายสัญลักษณ์สีเขียวคือ สมาชิกทุกคนในโต๊ะเงียบและนิ่ง ป้ายสัญลักษณ์สีเหลืองคือ สมาชิกในโต๊ะหยอกล้อเล่นกันเสียงดัง สองถึงสาม คน ป้ายสัญลักษณ์สีแดงคือ สมาชิกในโต๊ะหยอกล้อเล่นกันเสียงดังตั้งแต่สี่คนขึ้นไป เมื่อนักเรียนดีมีวินัยที่นั่งประจำโต๊ะแสดงป้ายสัญลักษณ์สีเขียวครบทุกโต๊ะ แสดงว่าทุกคนพร้อมรับประทานอาหาร ผู้นำกล่าวพิจารณาอาหารถึงจะนำกล่าวและเริ่มรับประทานอาหารได้ ระหว่างรับประทานอาหาร กลุ่มนักเรียนดีมีวินัยที่นั่งประจำโต๊ะจะสังเกตพฤติกรรมของสมาชิก พร้อมแสดงป้ายสัญลักษณ์สีต่างๆ ตามพฤติกรรมของสมาชิกในโต๊ะไปด้วย จนกว่าทุกคนจะรับประทานอาหารอิ่ม นักเรียนดีมีวินัยบันทึกคะแนนประจำวัน และมีการประกาศคะแนนสะสมของแต่ละโต๊ะทุกๆสิ้นเดือน เพื่อเป็นการกระตุ้นนักเรียนให้เกิดความภาคภูมิใจในกลุ่มโต๊ะที่นั่งรับประทานอาหารด้วยกัน จากการสำรวจความคิดเห็นของผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนสำมะค่าบวกน้อยสามัคคี
ว่าการดำเนินโครงงานตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
นักเรียนโรงเรียนสำมะค่าบกน้อยสามัคคี มีพฤติกรรมในการรับประทานอาหารที่ดีขึ้น ไม่ส่งเสียงดัง ไม่พาเพื่อนคุย และไม่หยอกล้อกัน
แสดงให้เห็นถึงการตระหนักถึงมารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารอย่างชัดเจนค่ะ
จนทำให้เป็นที่พึงพอใจของผู้อำนวยการ คณะครู และผู้ที่พบเห็นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการดำเนินโครงงานเงียบๆหน่อยค่อยๆรับประทาน
ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนสำนักข้าบอกน้อยสามัคคี
ที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน
พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย